สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับจะมาให้ทีเด็ดบอลคู่ โบโลญญากับยูเวนตุสนะครับ เจ้าบ้านโบโลญญานะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั่นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังเบิงค่อนข้าง เอาแน่เอานอนบ่ได้นะครับ เกมในลีก7เกมหลังสุดเป็นการชนะ4และแพ้ไปถึง3เกมด้วยกันนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างยูเวนตุสนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั่นก็ถือว่าเฮ็ดผลงานได้บ่ถึงกับเบิงขี้หายปานใดนะครับเกมในลีก5เกมหลังสุดเป็นการชนะ3เสมอ1แพ้1เกมด้วยกันนะครับและเกมนี้ยูเวนตุสเองเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ว่า แม้ว่าฟอร์มภาพรวมอาจจะยังเบิงเอาแน่นอนบ่ได้ครับและศักยภาพทีมภาพรวมก็ดูเบิงเป็นรองพวกเขาก็ตามนะครับแต่เกมนี้มองว่าบ่น่าง่ายนะครับ ที่จะลุ้นให้พวกเขาบุกมาเก็บ3แต้มได้นะครับเพราะถ้าเบิ่งจากสภาพความพร้อมของทีมโดยภาพรวมของ2ทีมนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าบ้านเองสภาพทีมของพวกเขาค่อนข้างเบิ่งพร้อมรบกว่านะครับ ส่วนยูเวนตุส เองเกมนี้ถือว่าขาดขุมกำลังโตผู้เล่น หลักในทีมนะครับไปหลายคนอยู่ เหตุให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสทีมเจ้าบ้านโบโลญญานะครับที่สภาพทีมพร้อมเบิงพร้อมรบกว่านะครับจะมีลุ้นแต้มในบ้านตัวเองนะครับ มีความเป็นไปได้สูงนะครับ เกมนี้เห็นควรมาเลือกเชียร์ทีมเจ้าบ้านโบโลญญานะครับน่าเหมาะสมกว่าฟันธงครับ โบโลญญานะครับ น่าจะเหมาะสมกว่าพร้อมรบกว่าครับ สำหรับให้มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายเด้อครับขอบคุณครับ